ครับ
นายกเนี่ยเขาบอกว่าอะไรคะ
นายกนะฮะก่อนหน้านี้ถ้าจำได้คือตอนที่ไปยุโรปคราวก่อนนะครับก็บอกว่าจะไปคุยกับทางผู้จัด
ค่ะ
F1 และล่าสุดมีความคืบหน้าวันนี้นายกออกมาให้สัมภาษณ์เอง บอกว่ามีความเป็นไปได้เลยครับว่าทางฟอร์มูล่าวันนะครับการแข่งขันรถสูตรหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
จะมาจัดนะฮะเลือกสนามของประเทศไทยด้วย โดยไทยครับเสนอนะฮะให้อู่พื้นที่อู่ตะเภาเนี่ยสร้างสนามกีฬาสนามรถแข่งเนี่ย
อ้าวจะมีรถแข่งอ่ะเออจะมีสนามอ่ะเอา
อย่างเป็นทางการอ่าแล้วก็บอกว่า นายกมั่นใจว่าเขาจะมานะครับในช่วง
ค่ะ
มาแข่งที่ประเทศไทยอย่างแน่นอน มีความมั่นใจอย่างที่สุดเลยครับ
ค่ะ อืม เห็นบอกก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะไม่มานะแต่อันเนี้ยอะไปคุยแล้ว
ครับ
นายกบอกเขามาค่ะ
ครับ
ทั้งนี้ค่ะ นายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ได้เปิดเผยค่ะ ภายหลังจากการเดินทางนะคะ ไปเยี่ยมชมสนามแข่งรถนะคะ ที่เมืองโบโลญาประเทศอิตาลีค่ะ แล้วก็พบกับผู้บริหารสนามด้วยอย่างภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสนามที่เป็นประวัติศาสตร์เลย โดยรัฐบาลไทยค่ะ ต้องการสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว ให้มีการแข่งขันกีฬาระดับโลก ซึ่งฟอร์มูล่าวันหรือว่า F1 เนี่ยแหละค่ะ ในหนึ่งปีจะมีการแข่งขันกว่า ยี่สิบ สนามตามเมืองต่างๆทั่วโลก แต่ก็ไม่เคยจัดขึ้นที่ไทยนะ ดังนั้นค่ะรัฐบาลจึงต้องการที่จะให้มีการจัดการแข่งขันขึ้นที่ประเทศไทยด้วย นายกเศรษฐาบอกว่านะคะ ได้มีการเชิญนายฉัตรชัยพรหมเลิศประธานกรรมการบริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ แล้วก็คุณกวินนะคะ กาญจนภาสค่ะกรรมการ แล้วก็กรรมขออภัยค่ะ กรรมการและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัด ซึ่งเป็นผู้ได้รับการทำสัมปทานสนามบินอู่ตะเภา ซึ่งก็มีที่ดินอยู่บริเวณดังกล่าวจำนวนมากเลย หากรับเลือกให้เป็นหนึ่งในสนามแข่งขัน ก็จะใช้ที่ดินบริเวณอู่ตะเภาเนี่ยแหละค่ะ รัฐบาลจึงให้ความมั่นใจว่าไทยเราเนี่ยมีความพร้อมในการสร้างสนามแข่งขันอย่างเร็วที่สุดก็คือในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ช้าที่สุด สองพันยี่สิบแปด ต่างกันแค่
ปีเดียว
ปีเดียวค่ะ โดยผู้สนับสนุนรายใหญ่ก็คือปตท.จำกัดมหาชน เช่น อย่างเช่นนะคะ เมื่อครั้งที่ประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันก็มีบริษัทนะคะ ปิโตรนัสเป็นผู้สนับสนุนค่ะ เชื่อว่าทางผู้จัดนะคะ และก็เราก็มีความต้องการให้มีการจัดการแข่งขัน มั่นใจว่าภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะมีข่าวดี ไปฟังเสียงข่าวดีของนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ผมค่อนข้างมั่นใจอ่ะแต่ค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยเพราะเขาอยากได้เราเราก็อยากได้เขานะครับแต่ก็ไม่อยากจะพูดไป โอ้ดีมากครับเพราะเขาอยากเขาอยากมาเลยครับเขาอยากเขาอยากมาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมที่ตอนนี้คะแนนนำอยู่ทีมเรดบูลเองก็คนไทยเป็นเจ้าของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็ได้พบกับอเล็กซ์อัลเบิร์ตซึ่งเป็นคนนักเตะไม่ไม่ไม่ใช่นักเตะนักขับคนไทยเป็นลูกครึ่งแล้วก็พอพูดไทยได้แล้วก็เขาก็อยากมาแล้วก็อยากมาสร้างความหวังแรงบันดาลใจให้กับนักขับไทยด้วยนะครับเวลาฟอร์มูล่าวันมาไม่ใช่ฟอร์มูล่าวันอย่างเดียวมีฟอร์มูล่าทูด้วยซึ่งเป็นลงมาซึ่งแข่งสามวันเหมือนกันแล้วก็อาจจะมีเอ่อเอ่อเป็นฟอร์มูล่าอะคาเดมี่ของเด็กเยาวชนซึ่งต้องการให้มีความเสมอภาคเท่าเทียมสนับสนุนให้ผู้หญิงเป็นนักแข่งรถด้วย นะครับก็มีการกิจกรรมเยอะนะครับรายได้จากการท่องเที่ยวถึงมโหฬาร นะครับ
มีการประเมินเบื้องต้นไหมคะว่ารายได้ที่จะเข้ามาตรงนี้เนี่ย ตัวเลขเท่าไหร่
อย่างครับเราทำศึกษาอยู่ครับแต่ว่าอย่างอย่างอย่างเช่นวันนี้ที่ไปอ่ะอย่างตั๋วที่เข้าเข้าไปในตั๋ว วี ไอ พี แล้วกันใช้คำที่เขาใช้ paddock เข้าเข้าไปเนี่ย ต้องมีตั้งแต่ ห้าพัน ถึง แปดพัน เหรียญนะต่อคน แปดพัน เหรียญก็เป็นแสนนะต่อคนคนเข้าไปเป็นหลายเป็นหลายพันคน แล้วมีขาย sponsorship ด้วยมี title sponsorship ด้วยมีการขายตั๋วด้วยมีการขายอาหารด้วย นะครับ แล้วเราอย่างการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่ใช่แค่ตรงนั้นอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของคนที่จะมาด้วยแขกที่จะมาก็จะเป็นเรื่องของโรงแรมเรื่องร้านอาหารเรื่องเป็นช้อปปิ้งเรื่อง มาศึกษาวัฒนธรรมไทยเราสามารถจัดกิจกรรมเสริมในช่วงนั้นเพื่อเดินทางไปเชียงใหม่ไปขอนแก่นไป กาญจนบุรีไปสุราษฎร์ธานีไปนครศรีธรรมราชได้ผมเชื่อว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจในเชิงบวกก็มหาศาลครับ
ครับพร้อมกันนี้นะครับคุณเศรษฐายังมีการกล่าวนะครับว่าวันนี้ได้ไปเดินทางไปพบกับบริษัททางการเงินเป็นธนาคารที่ชื่อว่าอินเตซ่าซานเปาโลนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีความชำนาญเรื่องการให้สินเชื่อในประเทศต่างๆครับก็มีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการสนับสนุนด้านการเงินในโครงการแลนด์บริดจ์ครับซึ่งทราบดีนะครับว่ารัฐบาลมีความต้องการขยายสนามบินทั้งสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินภูเก็ตและสนามบินเชียงใหม่โดยธนาคารนะครับก็มีความสนใจหากมีรายละเอียดมากขึ้นก็อาจจะติดต่อกลับมาครับและจะให้กระทรวงคมนาคมเนี่ยไปชี้แจงในส่วนของรายละเอียดครับพร้อมกันนี้ท่านนายกยังกล่าวย้ำว่าหลังเสร็จสิ้นภารกิจที่เมืองมิลานแล้วครับต้องการให้ทีมงานกลับไปทำการบ้านในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจในการออกแบบและผลิตภัณฑ์สินค้าของคนไทยครับการแปรรูปการเกษตรการใช้นวัตกรรมต่างๆที่จะสร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาลและเป็นหน้าที่ของตนครับที่ต้องทำงานร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับในการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรนะครับอย่างน้อยสามเท่าภายในสี่ปีครับ
ค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลครับเรียกว่าพอไปมิลานมาแล้วเห็นแฟชั่นที่นู่น
อืม
ก็อยากจะกลับมาบอกว่าพัฒนาแฟชั่นของเมืองไทยเพิ่มมูลค่าสินค้าครับ
ค่ะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะ นายกก็สัมภาษณ์บนเครื่องบินเลยนะ คุณก้องเห็นไหมโอ้อาจจะ
ครับ ใช่
busy มากภารกิจเยอะไม่มีเวลาค่ะ
ภารกิจเยอะภารกิจเยอะ
จะจับตาดูอีกทีนะคะ
ครับ
ว่าวันที่ ยี่สิบสามเนี่ย <laughs> หวยจะออกมาเป็นยังไงคะ เพราะว่านายกนะคะ
ครับเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องยี่สิบสามนี้ก่อน
วันที่ ยี่สิบสามเนี่ยเขาก็ยังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะอ่ะเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีค่ะ
ครับ ใช่ครับ